คำนวณได้5 1นะตรงๆ5งวดติดงวดที่6นี่แหละวันที่17นี้แหละ สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะสำหรับในสูตรนะครับ2ตัวล่างตรงๆนะ6ชุดเท่านั้นอ่ะลองนำไปลุ้นลองนำไปจับแล้วกันนะครับงวดนี้ลงงวดแรกนะสถิติ5งวดติดๆนะตรงๆจับไปตรงๆสำหรับใครที่ทุนน้อยลองจับไปดูแล้วกันนะครับก็ขอให้สูตรเนี้ยนะฮะเข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับชอบก็นำไปซื้อนะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะเป็นเพียงแนวทางให้ทุกท่านนะฮะได้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะอ่ะโอเคนะฮะก็มาดูนะครับสถิติเข้ามาตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนนะครับเนาะอ่ะเนี่ยหลัก10เด่น2ตัวหลักหน่วยเด่น3ตัวนะครับสำหรับในล่างนี่ผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน3 2นะก็มาตรงๆนะครับถัดมาวันที่16นะพฤศจิกายนก็ผลออกล่างก็จะเป็นที่ใน38นะครับนี่ก็เป็นตรงๆนะครับถัดมาก็ออกไปในที่ใน6 1นะก็มา6 1 ตรงๆนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน2 1นะในวันที่16ธันวานะครับก็มา2 1 ตรงๆนะฮะแล้วก็นะออก5 1นะครับก็มา5 1 ตรงๆมาดูสูตรนะฮะมาดูสูตรว่าจะเป็นยังไงนะจะคำนวณยังไงนะฮะจะเข้าอีกไหมนะครับเนาะอ่ะเข้าตั้งแต่ในงวดนี้นะก็ไปเอางวดก่อนหาในหลัก10นะฮะเราจะนำในที่ในหลักแสนนะครับหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่9หลักหมื่นคูณ8นะครับหลักพันคูณ9หลักร้อยเนาะก็จะคูณด้วยเลขคงที่5แบบนี้เลยนะฮะถัดไปก็9 8 9 5หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อย9 8 9 5 9 8 9 5เนี่ยเหมือนกันในทุกๆงวดสำหรับเลขคงที่นะฮะ49นะฮะ49ก็จะได้ในที่ใน36เนาะเอาหลักหน่วยนะครับ88นี่ก็จะได้ในที่ใน64 29เป็น18นะครับ95เป็น45เราจะบวกกันนะครับ5 6บวกกันกับ4เป็น0นะเหลือ8บวกกันกับนะครับ5ก็จะเป็น3ก็สูตรบอกลดแต้มนะครับ3ลดไปก็จะเป็น2นี่เลยนะได้ในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะครับเราก็จะนำในหลักแสนเนี่ยนะครับคูณด้วยเลขคงที่5หมื่นก็จะคูณ5นะครับหลักพันนี่คูณ2ตัวเนาะคูณ3กับ5นะครับแล้วก็หลักร้อยนี่ก็จะคูณด้วยเลขคงที่5นะครับถัดไปก็เหมือนกันนะครับ5 5 3 5 5หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักแสนหลักหมื่น หลักพันหลักร้อย 5 5 3 5 5 หลักแสนหลักหมื่น หลักพันหลักร้อยนะครับ หลักหน่วยนะครับเนาะอ่ะ4 5เป็น20 8 5นะครับ2 3เป็น6 2คูณ5เป็น10 9 5เป็น45นะครับจับบวกกันก็จะได้ในที่ในนะครับ6บวกกันกับ5เป็น11นะฮะสูตรตรงหลักหน่วยเนี่ยก็จะเพิ่ม ลดเพิ่มไปจาก1เพิ่มไปเป็น2ลดแต้มมานะฮะจาก1ก็จะเป็น0 0 1 2ในหลักหน่วยนะครับผลออก3 2นะนี่3นี่ก็2ง่ายๆสูตรนะฮะยังงงต่อยังงงก็ไปดูกันต่อนะครับ59เป็น45เลขคงที่เหมือนเดิมเลย นะครับเนาะ38ก็จะได้ในที่ใน24 6 9เป็น54 0คูณอะไรได้0นะครับ5บวกกันกับ4เป็น9 9บวกกับ4เป็น13นะสูตรบอกลดแต้มนะเป็น2ชุดในหลักหน่วยนะครับ55เป็น25 35เป็น15นะครับ6คูณ6 6คูณ3 6 3เป็น18 6 5 30 0คูณอะไรได้0 5บวก5เป็น10นะฮะตรงนี้เป็น8สูตรบอกเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม นะครับผลออก38นะนี่3และนี่ก็จะเป็นในที่นี่8ส่วนนะครับในงวดถัดมา19ได้9นะครับ8 8 8 8เป็น64 79เป็น63 5 2เป็น10นะครับ9บวกกันกับ4เป็น13เนาะ3บวกกับ3ก็จะได้6สูตรบอกลดแต้มนะเป็น5หลักหน่วยนะครับ1 5ได้5 8 5เป็น40 7 3เป็น21 7 5เป็น35 2 5เป็น10 5บวก5เป็น10นะฮะตรงนี้เป็น1นะ1เพิ่มแต้มไปเป็น2ลดแต้มมาเป็น0 0 1 2นะครับก็ผลออก6 1นะนี่ก็จะเป็น6อันนี้ก็เป็น1นะครับนี่ตรงๆเหมือนเดิมนะครับถัดมาวันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ6 9เป็น54 6 8เป็น นะฮะเป็น48 9 9 81 8 5 4บวก8เป็น12 2บวกกับ1เป็น3ลดแต้มไปเป็น2หลักหน่วยนะครับ6 5 6 5 9 3เป็น27 9 5 45 8 5 40 7บวกกันกับ5เป็น12ลดแต้มไปเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม ก็ผลออก2 1นะ2และนี่ก็1ถัดมานะครับเนาะ0คูณ9ได้0นะครับ9 8เป็น72 7 9เป็น 13นะครับ8 5 40 2บวกกันกับ3นี่เป็น5ลดแต้มไปเป็น4ส่วนในหลักหน่วย0คูณอะไรได้0 9 5เป็น45นะครับ7 3เป็น21เนาะ3 5เป็น15นะครับ8 5เป็น40ก็5บวก5เป็น10ตรงนี้เป็น1นะครับเพิ่มแต้มไปแล้วก็ลดแต้มผลออก5 1ล่างแล้วสู่คำนวณได้5 1นะตรงๆ5งวดติดงวดที่6นี่แหละวันที่17นี้แหละนะครับแล้ว7 9เป็น63นะ3คูณ8 3 8เป็น24นะ0คูณอะไรได้0 2 5เป็น10 3บวกกันกับ4เป็น7นะลดแต้มไปเป็น6ส่วนในหลักหน่วย7 5เป็น35นะครับ3 5เป็น15 0คูณอะไรได้0 2 5เป็น10ก็จะได้นะครับไปที่ใน5บวก5เป็น10นะครับเพิ่มแต้มลดแต้ม ล่าสุดนะฮะตรงๆล่างตรงๆนะครับก็ได้7 9 7 0 7 1 6 9 6 0 6 1นะครับสำหรับในงวดล่าสุดนะครับ วันที่17นะครับ68นะ ล่าง ตรงๆนะซื้อตรงๆใครงบน้อยซื้อตรงๆไม่ต้องไปกลับหวังว่าจะถูกอีกเข้าอีกนะครับเนาะงวดแรกที่ลงหวังว่าจะเข้าเลยแล้วกันนะสำหรับในสูตร2ตัวล่างนะสถิติ5งวดติดชอบซื้อไว้ติดไว้บางทีหวยออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะสูตรก็ตามนี้เลยนะก็ลองไปคำนวณไปทำตามดูนะครับเนาะสำหรับในสูตรล่างตรงๆซื้อตรงๆไม่ต้องกลับเข้ามาตั้งแต่ในงวดของวันที่1พฤศจิกายนนะครับเนาะหลัก10ให้3หลักหน่วยให้2ก็มา3 2ตรงๆนะครับถัดมาวันที่16นะฮะก็นะครับออก38นะ38นะครับก็มา38นะตรงๆนี่2งวดนะครับแล้วก็วันที่1ธันวาเนาะผลออก61นะก็นี่ก็6นะแล้วก็จะเป็นในที่ใน1นะครับ นี่ปั๊บตรงๆนะแล้วก็วันที่16นะครับก็ออกล่างออก21นะครับนี่ก็1นะก็มาในชุดนี้นะ ก็มาตรงๆ4งวดแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นวันที่2นะครับ2มกราคมผลออก51 51นะครับก็มา51ตรงๆนะครับ นี่แหละนะครับและนี่ก็จะเป็นนะฮะแนวทางนะฮะของในสูตรในหวยนะครับรัฐบาลเนาะสำหรับในสูตร2ตัวล่างนะครับเนาะซื้อไปตรงๆจับไปตรงๆนะครับก็หวังว่าจะถูกอีกโชคดีอีกแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเด้อนะครับเนาะชอบก็ซื้อไว้จับไว้นะครับใครไม่ชอบก็ผ่านได้เป็นเพียงแนวทางอีกแนวทางหนึ่งให้ทุกท่านไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะนี่แหละสถิตินะขอให้ถูกอีกเข้าอีกเป็นงวดที่6งวดติดแล้วกันนะสำหรับในวันที่ 17 มกราคมนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเราขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ